พระมหากษัตริย์ไทยทรงให้ความสำคัญกับประเพณีทอดกฐินมาตั้งแต่อดีต โดยได้เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้ากฐินไปยังพระอารามหลวงต่างๆ ซึ่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ได้ให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและประเพณีของไทย ติดตามได้จากรายงานพิเศษกันค่ะ
วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นช่วงประเพณีทอดกฐิน ซึ่งกฐินนั้นมีหลายประเภทล้วนมีข้อจำกัดกระบวนการและขั้นตอนพิธีกรรมที่แตกต่างกันไป โดยเฉพาะกฐินหลวงที่ถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาและได้มีการสถาปนาให้มีพระอารามหลวงในประเทศถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ พระอาราม และในต่างประเทศอีก สามสิบเอ็ด พระอาราม โดยแบ่งเป็นพระอารามหลวงสำคัญ สิบหก พระอาราม และทรงประกอบพิธีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน นายมานัส ธารัตใจ อธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงเสด็จถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองตามพระราชประเพณี รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระราชินี พระราชโอรส และพระราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ แทนพระองค์ในพระอารามหลวงสำคัญมาโดยตลอด
สิบหก วัดเนี่ย พระมหากษัตริย์ จะเสด็จไปถวายด้วยพระองค์เองนะครับหรือไม่ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จแทนแทนพระองค์แทนนะครับอย่างอย่างเช่นในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยครับที่เสด็จ พระบรมโอรสาธิราชเนี่ยสยามกุฎราชกุมารท่านก็เสด็จด้วยพระองค์เองนะครับก็เสด็จแทนพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็อย่างเช่น วัด พระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรนะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นต้นเนี่ย
อธิบดีกรมการศาสนากล่าวต่อว่า นอกจากประเพณีถวายผ้าพระกฐินแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สืบทอดพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน โดยกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค และเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ยังวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร นับได้ว่านอกเหนือจากพระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณในการบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงไว้แล้วพระองค์ยังทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญและทรงส่งเสริมอนุรักษ์ในเรื่องประเพณีที่มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมของชาติอีกด้วย ทั้งนี้กระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคจะมีการเห่ขับร้องด้วยภาษาที่สวยงาม น้ำเสียงและท่วงทำนองอันเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังถ่ายทอดเรื่องราวทางสถาปัตยกรรมในการตกแต่งเรือ การจัดขบวนเรืออันวิจิตรงดงาม รวมไปถึงเครื่องแต่งกายอันสง่างามที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น
พิธีกรรมสำคัญทางพุทธศาสนาที่ทรงมีพระราชศรัทธาแล้วเนี่ยพระองค์ก็ยังทรง ส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนะครับในเรื่องของเรือของการแต่งกายผู้ฝีฝีพายนะครับแล้วก็ เรื่องของเพลงกาบเหเรืออย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับที่ได้ส่งเสริมในเรื่อง ทางทำนุบำรุงพุทธศาสนาและก็สถาบันทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติ
ทั้งนี้ปัจจุบันยังมีกฐินพระราชทาน ซึ่งนอกจากพระอารามหลวงสำคัญ สิบหก พระอาราม ที่สงวนไว้สำหรับพระมหากษัตริย์และราชวงศ์แล้ว ยังมีวัดหลวงอีกเป็นจำนวนมาก จึงเปิดโอกาสให้กระทรวง กรมต่างๆ ตลอดจนคณะบุคคล หรือบุคลากรที่สมควรรับพระราชทานผ้าพระกฐินได้